เอาละค่ะเผือกร้อนๆมาแล้วนะคะเชอรี่ทำไมต้อง
ดิฉัน
หน้าขนาดนั้นคะ
เงี่ยหูฟัง
เงี่ยหูฟังใช่ไหมคะประเด็นนี้ค่ะคุณน้ำตาลชลิตาหลายคนก็สงสัยเอ๊ะมีข่าวลือนะว่าจะถูกปลดตำแหน่งหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็มีเสียงเชียร์ว่าไม่ใช่ทางกองประกวดก็ออกมาแล้วไหนเราไปดูเรื่องราวต้นเรื่องหน่อยซิว่ามายังไงกันจ๊ะ
พร้อมแล้ว ไอกระแสถูกปลดไม่ถูกปลดเดี๋ยวดิฉันยังไม่แรงเท่า
ค่ะ
รุ่นพี่โพสต์โอ้โหด่ายับเยินใน Facebook นะ
ก็มีตัวหลายก็มีตัวละครหลายตัวละครเหมือนกันค่ะแต่ว่าเรานะคะต้องไปที่ประเด็นนี้ก่อนน้ำตาลชลิตาเป็นอะไรที่แบบว่าบอกเลยว่าซับซ้อนถ้าใครไม่ได้มาเข้าวงการนางงามเนี่ยก็จะไม่รู้นะจับต้นชนปลายไม่ถูกค่ะเพราะมีหลายกระแสเมาส์เลยค่ะในโลกโซเชียลตรงกันบ้างก็ไม่ตรงกันบ้างนะคะเรื่องเนี่ยมันชักจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วค่ะและที่สุดนะคะเมื่อเข้าวันที่6มีนาคมซึ่งเป็นอะไรที่หลายๆอย่างเนี่ยประจวบเหมาะพอดิบพอดีกันเหลือเกินที่จะทำให้แฟนนางงามคิดว่าสงสัยข่าวลือว่านางงามขวัญใจชาวไทยน้ำตาลชลิตาเนี่ยจะมีปัญหากับกองประกวดเป็นจริงซะแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขาถึงว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเหตุการณ์นี้นะคะเริ่มจากออนชิชยากนสูตรค่ะผู้อำนวยการกองประกวดนะคะได้นัดประชุมเฉพาะกิจกับทีมงาน Miss Universe Thailand โดยมีนางงามรุ่นพี่หลายคนเลยค่ะรวมถึงแก้มกวินตาเป็นหนึ่งในทีมงานแล้วก็แจ๊ดประนมรองประธานอำนวยการกองประกวด
ค่ะ
Miss Universe Thailand ค่ะคุณ
แก้มกวินตาเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะเธอโพสต์เองอยู่แล้วใน Instagram ของเธอเธอใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Miss เหวี่ยงนะคะคือเป็นฉายาที่หลายคนรู้กันว่าเป็นนางงามสายเหวี่ยงนั่นเองนะคะ
ก็มีการสไตล์พูดจาตรงๆตอบคำถามตรงๆก็เลยได้มิสเหวี่ยงมา
เป็นคนตรงๆค่ะ
ตามมาด้วย status สุดร้อนแรงเลยใน Facebook ส่วนตัวของแก้มกวินตาที่บอกว่างดทาสหวานเพราะน้ำตาลปลอมมาก
โอ้โหชัดเจนขนาดนี้จะเลี้ยวไปทางไหนก็ไม่ทันแล้วล่ะนะ
ยังไม่หมดค่ะคุณประอุ่นหรือณัฐพลเปรมทองน้อยนะคะหนึ่งในทีมงาน MUT ขึ้น status ว่ารองหนึ่งพร้อมไหมคะ
เนี่ยมันขนลุกตรงนี้แหละ
ใช่
พอปุ๊บขึ้นปุ๊บอย่างงี้คุณโอ้โหกองประกวดนางสาวเชียงใหม่มาเลยนะ
มาค่ะเชียงใหม่มาผู้ดูแลของน้องเทียนอัชรีค่ะบัวเขียวนะคะรองอันดับ1 MUT 2016 เนี่ยขึ้น status ว่าได้ตำแหน่งว่ายากแล้วรักษาไว้ยากกว่าเตรียมเสลี่ยงให้พร้อมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนางสาวเชียงใหม่พร้อม standby รอเสลี่ยงตุ๊กตุ๊กตุ๊กล้อจาก ละครเรื่องเขาที่คุณอำเล่นเพลิงพระนางเอง
เพลิงพระนางแต่ด้วยว่าเป็นสาวทางเหนือไง
ใช่ค่ะไปต่อกันที่โจเซอร์เฟสค่ะคนทำ lookbook ให้น้ำตาลไปประกวด Miss Universe ขึ้น status เช่นกันบอกว่าเก็บเสลี่ยงค่ะ
เก็บเสลี่ยงเพราะว่ามันมีกระแสข่าวมาว่าปลดแต่ท้ายที่สุดทางกองประกวดเนี่ยออกมาบอกว่ายังไม่ปลดก็เลยให้เก็บเสลี่ยงไปก่อน
ค่ะ จ้าไปต่อที่ไมค์วรัทยารองอันดับ1
ค่ะ
Miss Universe Thailand ปี 2012 อัพ IG Story ถ่ายรูปกับออนชิชยาและพะอูนพร้อมขึ้นคำว่างดทานหวาน
แล้วไมค์เนี่ยยังไม่พอนะไมค์อัพใน Instagram ส่วนตัวด้วย
ค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ ทำอะไรให้ได้ดีเป็นคนที่ส่งให้คุณเข้าถึงฝั่งเนี่ย
อืม
กรุณาอย่าลืมบุญคุณ
ค่ะ
โพสต์อย่างนั้นปุ๊บฝ้ายเวรุลี
มาเลย
นางงามรุ่นพี่คนที่เคยมีประเด็นกับกองประกวดตัวแม่ก็มาเหมือนกันมาเม้นถามว่าเมาส์มาสินะคะ
จ้ะ ค่ะ อืม
เหมือนเรื่องนี้จะมีอะไรอ่ะคุณทุกอย่างคือมันสอดคล้องกันไปหมด
ค่ะ
ประสานกันไปซะหมดก็ไม่แปลกนะคุณที่แฟนๆเนี่ยจะขวัญอ่อนตกใจกันไปตามๆกันโดยแก้มกวินตราก็ออกมายอมรับผ่านสื่อภายหลังค่ะว่าที่เธอโพสต์สื่อถึงน้ำตาลเนี่ยก็โพสต์จริงๆเพราะว่าเคยร่วมงานกันแล้วก็มีเหตุผลที่โพสต์แบบนั้นอยู่ที่ตัวน้องเนี่ยว่าจะออกมายอมรับหรือว่าแก้ไขเรื่องนี้ยังไงให้รอดูต่อละกันว่าผู้จัดการส่วนตัวเขาเนี่ยจะดึงไปในทิศทางไหนแถมยังแง้มอีกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับผู้จัดการของน้ำตาลที่ทำผิดข้อตกลงในสัญญากองประกวดแต่คือเท่านี้มันยังดูไม่ค่อยแรงแต่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่า
อืม อืม
ขึ้น status กันไปแถวนะตายแล้ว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 คนที่ตายไม่ใช่น้ำตาลนะแก้มโอ้โหเมื่อวานนี้
ค่ะ ตายแล้ว ค่ะ
Facebook ถล่มเละเลยทีเดียวค่ะ
ก็หลายๆ status ก็จะขึ้นว่าตายแล้วล้อเธออะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่า top 88 อย่างแก้มหรือจะสู้
ค่ะ
top 6 อย่างน้ำตาลอันนี้ในอินเทอร์เน็ตเขาว่ากันแบบนี้นะคุณวิจารณ์กันแบบนี้ดิฉันไม่ได้ว่าเองนะ
อืม ค่ะคุณ Top 88 Top อะไรเนี่ยหมายถึงการเข้ารอบลึกๆในการประกวด
ใช่ แล้วยังมีต่อเพราะว่าเพื่อนสนิทของแก้มมา tag team ต่อค่ะ
ค่ะ
คุณหมิวสริลพัฒน์นะคะก็เคยประกวดนางงามด้วยเช่นเดียวกันค่ะคือเธออัพไว้แบบนี้คุณขา
อืม
ทีมนี้ไม่มีเห็บหมาโอ้โห
โอ้โฮ
เธออัพอย่างนี้ร่วมทางกันมานานแค่ไหนแต่ถ้าสุดท้ายคุณหมดผลประโยชน์คุณก็มีค่าแค่หมาตัวหนึ่งอย่างที่ดิฉันบอกไปแฮชแท็กทีมนี้ไม่มีเห็บหมาและนอกจากนั้นนะคะใน
อืม
Instagram ใน Facebook ของคุณหมิวลลิตาสลิลพัฒน์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาอธิบายต่อว่าคือบ่นเรื่องตัวเองแต่คนอื่นด้านไปหนักหัวอยู่บนหัวคนอื่น
อืม อืม เออคือแบบว่าฉันจะโพสต์ของฉันเนี่ยเอ๊ะแล้วมันจะไปหนักอะไรของใครตรงส่วนไหน
แต่เอาเป็นว่าคือเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอนเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันอัปเดตตลอดเวลานะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะคุณ
เดี๋ยวเที่ยงนี้บ่ายนี้เย็นนี้ว่ากันอัปเดตกันต่อละกันสำหรับประเด็นดราม่าร้อนๆนางงามขนาดนี้ค่ะ
อืม ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆจ้ะแม่ช่าบอกว่าอย่าอินเกินอย่าอินเกิน
ติ
เย็นนี้สติด้วยเย็นนี้นะคะน้ำตาลจะออกงานเดี๋ยวเราจะไปถามแล้วมาฝากกันนะคะ
ใช่ค่ะเอาละ
สำหรับวัน